สลัดลุคใหม่มารีน่าน้องสาวมากกี้ เปรี้ยวปริ๊ดหั่นผมรับซัมเมอร์ สลัดลุคเป็นสาวเปรี้ยวรับซัมเมอร์ไปเลยค่ะสำหรับมารีน่าบาเลนซิกาน้องสาวคนสวย ของว่าที่คุณแม่มากกี้หลายๆ คนเห็นแล้วต้องบอกว่าเธอสวยและเก๋มากจริงๆค่ะ เพราะทรงผมที่สั้นเท่าติ่งหูนั้น บวกกับการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้า ส่งให้มารีน่าดูออร่าสวยเจิดจรัสมากจริงๆค่ะ เพราะงานใหม่ของมารีน่าที่เธอบอกว่าอยากให้ติดตามนั่นก็คือเพลงใจแข็งซิงเกิลใหม่ของเจ้าตัวที่บอกว่าอยากให้ถึง1 ล้านวิว และการเป็นนักร้องแน่นอนว่ามารีน่าอยากให้ภาพเดิมๆของสาวผมยาวถูกสลัดทิ้งไป ก่อนจนทำให้เธอกลายเป็นสาวเปรี้ยวคนใหม่จี๊ดจ๊าดคนนี้ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วต่างชมว่าเธอสวยและบางมุมเธอเหมือนมาช่าวัฒนพานิชสวยเปรี้ยวเฉียวแบบนี้ เห็นแล้วต้องอยากไปตัดบ้างเลยทีเดียว